บ่บ่บ่
เขาก็ท้าทายผมว่ามึงมาเป็นลูกขายจังนั้นสิบ้าผมเบิดหลายแล้วผมเว้นมานี่ก็โอนให้ทีละหมื่นสองหมื่นว่าผมบ่แม่น ลูกเขยจังนั้นสิเมียก็เก่งเพราะเก่งผมยิงตัวตายได้บ่ซั่น
โอ้ยบ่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 
ผู้ซอยบ่ฮู้เรื่องเด้อบ่เห็นไปเห็น
เรื่องเล่านะครับก็มาจากการหึงหวงเป็นต้นเหตุปมในการสังหารก็คือฝังใจมาแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเขาดูถูกตัวเองนะครับ สวัสดีครับเมื่อนี้นะครับตอนเช้าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ครับที่ผู้ใหญ่บ้านปืนโหดนะครับยิงลูกบ้านแล้วก็ยิงเมียแล้วก็ยิงพ่อตานะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวผู้จากไปนะครับและก็ผู้จากไปทุกท่านนะครับทั้งหมดห้าศพด้วยเช่นกันนะครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับผู้ใหญ่เอ๋ปืนโหดนะครับก็ได้ยิงด้วยปัญหาจะจะไม่ใช่ชู้สาวก็ก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่า จากความคิดนะครับที่ปรุงแต่งขึ้นมานะครับของผู้ใหญ่บ้านปืนโหดนะครับก็คิดว่าเมียเจ้าของจะไปมีชายอื่นนะครับแล้วก็ไปตัดสินด้วยการไปฆ่าคนอื่นแล้วก็จากปัญหาที่เคยสะสมมายาวนานนะครับแล้วก็ไปยิง รองนายกนะครับ นี่นะครับจากเบื้องต้นนะครับที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงห้าศพขึ้นมานะครับก็มาจากการนัดเคลียร์ใจนะครับไปนัดเคลียร์ใจกับเมียนะครับแล้วก็พ่อตานะครับแล้วก็ตัดสินกันไม่ลงตัวแล้วก็ใช้ปืนยิงพ่อตาแล้วก็ยิงภรรยาก่อนนะครับจากนั้นก็ไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ไปยิงรองนายกนะครับก็ไปยิงอีกคนหนึ่งคาดว่าน่าจะคิดว่าคนคนนี้นะครับไปจีบเมียตัวเองนะครับแล้วก็ หึงหวงก็ไปยิงเสียชีวิตอีกหนึ่งศพก็รวมแล้วก็เป็นห้าศพนะครับด้วยอาวุธปืนสั้นของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพราะคิดว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะยิงตัวเองก็เลย ยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตก่อนนะครับโดยที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับปืนหนึ่งที่ใช้สังหารก็จะเป็นปืนลูกซองของตัวเองนะครับไปยิง พ่อเฒ่านะครับแล้วก็ยิง เมียเจ้าของนะครับเสียชีวิตนะครับมื้อนี้นะครับก็ได้คลิปบางคลิปนะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้ฟังกันในช่วงที่เกลี้ยกล่อมนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านปืนโหดรับสารภาพนะครับแล้วก็ยอมมอบตัวนะครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเขา คล้ายๆระบายความในใจนะครับระบายความในใจให้ผู้ที่จะเข้าไปดำเนินการจับกุมนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ผู้ใหญ่บ้านก็ระบายทางโทรศัพท์มานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้า เจ้าของยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยเจ้าของจะได้รับโทษอย่างแน่นะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่วิกฤตในการเข้าจับกุมนะครับแล้วก็อยู่ในการเกลี้ยกล่อมให้ผู้ใหญ่บ้านเข้ามอบตัวนะครับก็มารับฟังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับจากเหตุการณ์ที่กราดยิงเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเรื่องเล่านะครับก็มาจากการหึงหวงเป็นต้นเหตุนะครับจากนั้นก็เป็นปมนะครับปมในการสังหารก็คือฝังใจมาแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเขาดูถูกตัวเองนะครับว่าตัวเองบ่มีความสำคัญอีหยังกับไผนะครับก็คือไปยิงรองนายกนั่นเองนะครับแล้วก็ ไปยิงอีกคนหนึ่งนะครับที่คาดว่าจะเป็นผู้ที่มาชอบเมียตัวเองนะครับก็คือปมสังหารนี่ก็มาจากหนึ่งก็คือเรื่องของการเคลียร์ปัญหาเคลียร์เคลียร์ใจที่จะเลิกล่าจากเมียนะครับแล้วก็เหตุมันก็เลยสาวๆไปทุกเรื่องหลายเรื่องนะครับที่มาผสมลงไปในอันเดียวกันนะครับเพื่อเกิดเหตุปะทุ ความเดือดขึ้นมาในใจตัวเองนะครับระแวงไปหมดทุกอย่างทุกแนวนะครับก็เลยไป สังหารอีกคนอื่นนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับว่าความพลาดพลั้งเผลอในการทำอะไรลงไปนะครับแล้วก็เป็นชนวนเหตุ เกิดว่าตัวเองเนี่ยโดนเขาว่าให้ตัวเองแล้วก็โดนเบ้าให้เจ้าของว่าบ่มีความสำคัญอีกอย่างนะครับแล้วก็ไป ฆ่าเขาเสียชีวิตนะครับก็เป็นเหตุให้เกิดจากการ ฆ่ามาครั้งนี้นะครับก็คือทั้งหมดจะเป็นหาศพนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปฟังเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่หลังจากเกิดเหตุแล้วผู้ใหญ่เอ๋หนีไปอยู่ไสนะครับแล้วก็เคลียร์กันยังไงนะครับแล้วก็เล่าเรื่องเล่าก่อนจะมอบตัวนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปการเกลี้ยกล่อมกันเลยนะครับ
ก็ติดคุกก็ติดเรื่องผมก็หรือว่าถูก ปลังหนึ่งว่าเดี๋ยวผมตายก่อนก็แล้วก็จบ
จะไปตรงนั้น
ที่ว่าเสียคดีไปแล้วถ้าผมตายอีกสองศพนี่อยู่ในเฮียนจักสิรอดบ่รอดเด็ดน่ะ ผมยิงเด็ด
หยุดเอาเอา เสี่ยวมาหาพี่บ่นี่
สมมติว่า หาหกศพนี่ได้ติดคุกตลอดชีวิตมัน
อืมมันสิบ่มีติดดอก
ฮะ
บ่ได้ติด
แล้วเจ้าก็เว้าดีไปมันติดอยู่แล้วล่ะฆ่าคนตาย
เอาโจโจโจไปสันนิษฐานตัวไปบอกเองแบบนั้นได้จั่งใด ศาลบ่ทันได้ตัดสินแหม
คนอยู่บ้านนี่สองเท่าเลยแล้วผู้ใหญ่บ้านฆ่าคนตายโอ้ ตายแล้วล่ะที่หาศพแล้วล่ะลูกพี่
เออ
ข่าวดังอยู่แล้วนานนึงอยู่แล้วประเทศไทยนะจะบ่ต้องห่วงผมดอก
เอาเอา
เขาเว้าดีอยู่ก็จริง
เดี๋ยวที่เขาไปหาเด้อ
ครับผม หนีผมก็ถึกประหารชีวิตอยู่แล้ว
อ๋อบ่แม่น
ป่านนั้นนะ โทษสองขันอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านน่ะ
มันบ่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 มันบ่ปานนั้นดอก
เมียผมก็ตายแล้วบัดนี้ล่องปองจะสิรอดบ่รอดแล้วสองสามศพมันได้อยู่ในบ้าน ข่าวบ่แม่นหน่อยเด้อ
ใช้ปืนอิหยัง
ไว้ลูกซองผมนี่แล้วปืนสั้น ก็มี
โอ้ยก็บ่เข้าใจปัญหาชีวิตนำกันเนาะจะ เอาปืนอิหยังยิงเมียเมียกับอั่นผู้ซอยกอง
ลูกซองแล้วยิงยาวไปลูกซองหลวงแล้วยิงยาวเข้าไปเลย
มีผู้ใดแหน่ถือผู้ใดแหน่
ผมบ่ฮู้เด้เขาก็เขาก็ท้าทายผมว่ามึงมาเป็นลูกขายจังนั้นสิบ้าผมเบิดหลายแล้วข่อย กู้เงินมานี่ก็โอนให้แต่ละหมื่นสองหมื่นว่าผมบ่แม่น ลูกเขยจังซี่เมียก็เก่งเพราะเก่งผิดพลาดว่า
เอ้บ่ต้องบ่ต้องบ่บ่บ่แก้ปัญหาไปนั่นเดี๋ยวบ่บ่บ่ต้องหนีบ่ต้องหนี เนาะ
ผมมีแนวเสียแล้วลูกพี่ผมก็เลยบัดนี้อันผมติดติดคุกตลอดชีวิตผมยิงตัวตายได้บ่ซั่น
โอ้ยบ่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  ได้ยินบ่ ทุกอย่างมีแนวแก้หมดนั่นล่ะ
บ่แม่นลูกพี่จักศพตะ ตลอดชีวิตนี่จักศพเอาลูกพี่มีคำนวณบ่
บ่ เจ้าของก็ต้อง สรุปเหตุดิมันมันเป็นจั่งใดปืนน่ะ มีเรื่องมีหยังกันบันดาลโทสะอิหยังกันก็ไปว่ากันไปดิ
หมอยล่องปองล่องปองเอ๊ะสิรอดบ่รอดแล้วล่องปองนายกน่ะผมมีปัญหากับผมผมนำเบิดเลยแต่เก่าเนี่ยผมนำเบิดเลยนะตู้ผีเนี่ยไม่เยี่ยวกับเยี่ยว ตายเด้น่ะตายสองศพเลยเด้น่ะ จะนำล่ะแม่
ผู้ผู้ รองกองผู้ซอยกองแม่นบ่
หมอยก็ล่องปองแล้วเฮียล่องปองผมก็ถือไปสามสี่นัดคนนี้ปืนพลสแล้ว
เอ๊ะ พี่แนะนำน่ะบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องหนีไปไสดอก
หาที่เด้อบ่
ฮะ
ผมก็บ่รอดด้วยกันแต่ติดคุกชีวิตผมบ่ไปได้ลูกพี่
เอา
ผมเบิ่งแล้วมันหลายศพแฮง
เอาพี่พี่ที่คุยพี่ที่คุยซอยที่คุยกับนายซอยออกมาหาเดี๋ยววะ เชื่อใจกันบ่นี่
มันบ่รอดดอกเดี๋ยวผม ตั้งแต่ก็ติดคุกตลอดชีวิตแหละลูกลูกก็โทรมาว่าขอร้องแล้วพ่ออย่าหนีเถอะพ่อหนูยังจะได้ไปได้เยี่ยมอยู่ลูกก็ว่า
นี่แหละครับจากคลิปที่ผู้ใหญ่เอระบายออกมานะครับทั้งทั้งที่รู้ตัวเองอยู่นะว่าการกระทำที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับตัวเองจะต้องรับโทษจังไดนะครับก็คือรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจนะครับแต่ทำไมต้องไป ตัดสินกันด้วยความตายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมกันอยู่ครับฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านนะครับก่อนที่จะเฮ็ดอีหยังลงไปนะครับก็ให้คิดไตร่ตรองให้ดีๆหรือถ้าไม่มีทางออกจริงๆ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้คำปรึกษากับท่านนะครับเพื่อเหตุการณ์จะไม่ได้บานปลายไปในอนาคตเดือดร้อนกับผู้อื่นนะครับโดยตัวเองเป็นคนทำคนเดียวนะครับก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายกันไปนะครับวันนี้นะครับเกษดาบอกกล่าวเล่าข่าวก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องเหตุการณ์บ้านการเมืองนะครับที่จังหวัดบึงกาฬให้ทุกท่านฟังนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ที่โตโยต้าบึงกาฬและโตโยต้าเซกาครับบอกข่าวดีนะลุ้นรับส่วนลดมูลค่าสูงสุดกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้านบาท โตโยต้าเฟสติวัลแค่สแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทและสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนรถคันเก่านะครับลุ้นรับส่วนลดทันทีนะครับมูลค่าสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับหรือรับส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลุ้นต่อว้าวที่สองลุ้นรับทองคำหนักมูลค่ากว่า ห้า บาททั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ล้านนั่นเองนะครับ
ได้เวลา ว้าว กับ Toyota Festival โปรพรมแดงลดลุ้น ว้าว ว้าวที่ หนึ่ง สแกนปั๊บ รับเลย ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาท แลกรับที่โชว์รูม รับรถแล้ว ว้าวต่อ สอง ลุ้นทองและของรางวัลแบบว้าวๆรวมกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้านบาท ออกรถโตโยต้าทุกรุ่นวันนี้ มีแต่ว้าวกับว้าว สแกนเลย ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้